อันนี้เมนูยังไม่ค้านี่นะ
ไก่หัวไก่
อบบอลเรือครัว
พะโล้
อ๋อพะโล้ไก่เนาะอันนี้อ๋อโดยกำลังตั้งร้านขายเนาะไม่ค้าเนาะ ขายเป็นมื้อเลยบ่อยู่นี่ฮะ
บ่ขายแต่ตอนเช้า
ขายตอนเช้าเนาะข้าวจี่ทาปลาแดกบ่นี่เนาะ ข้าวจี่ทาปลาแดกที่กาสีครับ อย่างกันต่อครับอาหารเช้าอาหารซุปนี่จะอยู่ข้างในข้างหลังของตลาดเลยพี่น้องครับ โอ้ของหวานพี่น้องครับ
หวาน
ของหวานข้าวต้มขนม น้ำปู บรรยากาศคักขนาดเลยครับตลาดนี้ครับ
เขียดปันฟันต่างเอ็ด บนเน่งจะขีดเลย มันหนึ่งกันเลยแม่
เฮ็ดบ่มีครับพี่น้อง มันอย่างตลาดกาสีนี่เฮ็ดบ่มีให้เบิ่ง <laughs> ขนมครกสูตรเมืองกาสี อันนี้ใส่ยาไหมครับคือเหลืองมักสลีบ่เนาะ
มะอึสลี
อ๋อมีสองใส่เนาะ มักคือกับมักสลีครับ แปลกดีครับ ขนมครกสีเหลืองนะครับพี่น้อง เป็นตามันคักเนาะ ใส่มักอื้อนะ อันนี้ขายชุดเท่าไหร่ไหมคะ
10,000
10,000 กีบเนาะอ๋อเอามา10อันหนึ่งมา
ยังบ่สุก
ยังมาสุกว่ะอีกนานบ่ อาจารย์ยังไว้ก็มาเสี่ยวเด้อ ข้าวต้มหมูมะขามกวน อย่างต่อครับพี่น้องหาเอาขนมครก สูตรเมืองกาสี
ซื้อผัดปูบอ
อ๋อผัดปูบ่นี่ผัดปูหมกไข่อันนี้มันยังไงนี่
ผัดปูหมกไข่แม่แล้ว อันนี้ต้มไก่ล่า
ต้มไก่ลาด
โดย
อ๋อต้มไก่ลาดพี่น้องครับ
ผัดปูข้าวปุ้น
ผัดปูข้าวปุ้นครับพี่น้องครับอยากให้ซื้ออย่างซอยจะซื้อซอย
ซื้อผัดปูบอซื้อ
ขายยังไง
ทงสาวพัน
3,000 กีบเนาะเอาถุงหนึ่งไหมค้า ผัดกระปูกระปูยังไงนี่กระปูหินบ่
โดย
ตอนนี้กระปูหินหลายได้ไหมคะเนาะ
โดย
แถวผาห้อมแถวผาตั้งทางนี้มาทางกาสีนะครับพี่น้องหลายขนาดเลย
หลายแหละ
เอาเงินไหมคะ
กินลองเบิ่งเด้อแซ่บบ่
โอ้ปลาพันพี่น้องครับสดๆเลยครับ
แห้งไร
ของแซ่บทางวังเวียงทางกาสีครับพี่น้องปลาพัน
ปลาพัน
ปลาพันกบเขียดกระหอกครับพี่น้อง
กระหอกกันอันนี้
โอ้นี่ถือ
จอนอันนี้กะเล่น
กระเล่นเนาะอ๋อดุยดุย โอ้เอียนพี่น้องครับ
เอียน
เอียนปลากดปลาคิง ที่ปลานะ ปลาดุกเนาะ
เอาแมงแคงบ่
<laughs> โอ้แมงแคงก็มีเมียพี่น้องแมงแคงแมงแคงอย่างแมงแคงข้อปะเนาะอันนี้เนาะ
แมงแคงบ่
โอ้แมงแคงพี่น้องนี่ครับ งาม อึ่งอ่างปลาคิงพี่น้อง ร้านขายแม่แกงอาหาร
อันนี้ทราบนะ
อยู่ปลายไม้ครับ มาทุเรียนทางไหนครับ มาทุเรียนมังคุดครับร้านนี้ครับพี่น้อง
แต่มันได้ปิ้งขาย
มังคุดกาสี แม่นบ่ไปค้า <laughs> ขายรถเท่าใดไหมคะ30,000 กีบบ่ค้าถือแท้ <laughs> โอ้หลายเนาะอันนี้มา ทั้งมังงอทั้งมังคุดแอปเปิ้ลพี่น้องครับ ขายตอนเช้าดีว่าไหมครับบ่
ขายหมดมือเลย
ตอนมือเนาะอ๋อโดย นี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศครับข้างในของตลาดครับมีผลไม้ขายครับ ปลากระเหาะ
ได้เบิ่งก่อนหัวแม่มันเพ่ง สามจู
แม่ค้าขนมครกก็ได้ยังอยากกินเลยดิ ได้พอดีเนาะ โอ้ผักหลายพี่น้องครับ ชุดละเท่าไหร่ลืมแล้ว10,000 กีบเนาะ <laughs> ขายมือเลยบ่ไหมค้า อ๋อโดย ตอนเช้าขายขนมครกตอนแรกขายยัง เอาให้เนี่ยเอาให้เนี่ย ไปแล้วครับพี่น้องของกิน อาหาร ซิม ของแซ่บทางลาวเหนือ
มี ไอซีมีอ่ะ
บรรยากาศคักครับตลาดนี้ครับ
โอ้บายังกับแบบมาอ่านแล้วจังลบขึ้นต้องมาได้
บรรยากาศเช้านี้ครับเต็มไปด้วยผู้คนชาวบ้าน ตื่นแต่เช้าพากันมาหาซื้อของกินอาหาร ธรรมชาติครับทางลาวเหนือนี้นิยมกิน อ้อหลามเจียวน้ำปูครับ ส่วนผมกินได้ทุกอย่าง <laughs> ซิมอาหารท้องถิ่นแต่ละเมืองครับแซ่บดีครับ ผมมากินพวกเมนูซุปผักแล้วก็อ้อหลามพี่น้อง มาทางลาวเหนือนะ นี่คือบรรยากาศครับ อ้อหลามนี่จะใส่สะคาม ซึ่งเป็นสูตรลักของทางนี้เลยครับพี่น้อง มาถึงหลวงพระบางหรือว่าวังเวียงก็หาซิมเบิ่งเอาครับมีขาย ไข่หินไข่แผ่น
เขาก็โทร
หมากบวบยาวพี่น้อง
เขาก็จะเอาลงเวียงเขาก็บอกเฮาฮะ
คันเอานคอยไปเฮ็ดอันมื่นอันนั้น
ข้าวสารร้านนี้ครับ หมักแตงใหญ่ ปลาพัน ปลาพันปลาห้ากล้วย
ตกใจเด้
โอ้บรรยากาศพี่น้องคักขนาดเลยมื้อนี้เห็นนะ คักแต่สิครับ แต่ว่าหน่อไม้กับเห็ดแถวกาซียังบ่หลายอยู่ ยังบ่ค่อยออกพวกเห็ดพวก เห็ดพวก เห็ดพวกหน่อไม้ไร่ยังบ่ค่อยออกอยู่ครับพี่น้องทางนี้เห็นนะ
หัวเห็นขี่รถมา
ไม่กวาดงามๆพี่น้อง ซื้อมาฝากมีกวาดเงินซะบ่เนาะ <laughs>
ซื้อซอยเด็ด
ปลางามปลาแซ่บพี่น้องหวดนึงเข้าบ่นี่
เออ
อันนี้ขายยังไงไม่ขายนะ
อันนี้อันรุ่นสาวหา
อ๋อ25,000กีบเนาะอันนี้ต่อหน่วยหนึ่งพี่น้อง ครับ นี่คือบรรยากาศครับพี่น้องครับ สินค้าอาหารของชาวลาวเหนือครับ ไข่มันขายอยู่ที่แผงละ 45,000 กีบครับ
เอาไหม ค่อยดำค่ะค่อยดำอยู่ แน่เป็นที่ค่อยดำแต่บางที อันนี้ก็ว่าลูก ปุ่มไว้เนาะ
อาหารทะเลก็มีขายด้วยพี่น้องปลาหมึกหอยครับอันนี้ปลาอย่างมีขายนี่
นี่ปลาทะเล
ปลาทะเลปลาแซลมอนว่าปลาอย่างน้องอันนี้
เจ้า ปลาสลิดแล้วยังหยองโห
อ๋อโดย
ด้วยด้วย กุ้งน่ะ
<laughs> ปลาคิง
จ้า ช่วงมันก็เนาะบ่แม่นว่าได้ตลอดว่ะ เราผัดว่า
มักหัวหนึ่งเข้าพี่น้องเอ้ยย่างวนมา3 รอบไปนี่ขนาดเลย ขาดไปคนหนึ่งสุกินไม่เท่า
เอองามตัวนี้
งามเนาะ อันนี้ไม้หยัง
ไม่เฮีย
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 เอาอันหนึ่งได้ไหมค้าเด้อ 25,000 กีบเนาะ อ่ะ20,000ซะก่อนไหมค้า <laughs> นะคะนี่ ปิ้งปลาจะแซ่บไหมครับเนาะปลายังอันนี้
อันป่าจาดป่านี่แหละ
อ๋อปลาจาดพี่น้องปลาจาด
ป่าน้ำใหญ่
ปลาน้ำใหญ่ โดย ปลาจาดปลาคิงลายทางลาวเหนือฮะนะ
ใจ
คักพี่น้องบรรยากาศเช้านี้ครับ
สาวมากินปลา
ได้เลยครับอาหารและก็ของฝากทางลาวเหนือครับ ซื้อหวด หนึ่งเข้าเมื่อฝากเมียหนึ่งสู่กินพี่น้อง
ตั้งหน่อยสิพอดี
<laughs> บรรยากาศยามเช้าที่ตลาดเมืองกาสีผม Mekong on tour ครับพามาชมบรรยากาศหากินของแซ่บอาหารเช้าใน ตลาดริมทางรถไฟที่เมืองกาสีครับได้แล้วครับพี่น้องเจอของแซ่บในตลาดแล้วพี่น้องวัวจะเป็นอ้อลามแล้วก็ต้มเส้นเส้นใหญ่ขนาดเลยพี่น้องครับแล้วก็ได้ น้ำปูเจียวน้ำพักเจียวน้ำฟักนี่จะเอากับเมื่อฝากที่บุรพาที่ฝั่งไทยครับซื้อไว้ครับพี่น้อง แซ่บน้ำผักนะซุมผู้เฒ่าคนมักกินครับ
มันปลูกเอานั่นไง โอ้มันต้องเป็นสีห้องน้ำหลาย อันนี้บ่ อันนี้ก็คือเดียวมันกวงคือ
โอ้ ปลาใหญ่มาแล้วครับ ปลาเครื่อง ปลาตัวใหญ่เลยไง ปลาเครื่องปลากดครับพี่น้องร้านนี้นะ
อันนี้มันเป็นของเจ้าว่ะแม่ มันเป็นเขียวเสวยว่ะบ่แม่นต้นนี้เขียว รู้สึกเนี่ย
ปลางามๆครับพี่น้อง
เอาครึ่งนึง
ก็